คลิปนี้นะคะเราก็มามาสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จใน Rich One Two Nine นะคะ พี่พัฒนะคะเป็นหัวหน้าทีมเรา ซึ่งพี่พัฒเนี่ยเข้ามาประมาณ สาม เดือนครึ่ง ทุกคนก็อยากจะรู้ว่าพี่พัฒสำเร็จได้อย่างไรนะคะ ทีนี้มาดูแรงบันดาลใจของพี่พัฒกับ Rich One Two Nine กันค่ะ ขอเชิญพี่พัฒให้สัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
ขอบคุณค่ะครูเยา สวัสดีค่ะ ชื่อสศิพัฒน์นามสนนะคะ อยู่กระบี่ค่ะ ก็มารู้จักถั่วดาวอินคาตัวนี้นะคะ เมื่อสามเดือนที่แล้ว จากปัญหาสุขภาพอะค่ะ คือพัฒน์มีปัญหาเรื่องสายตา แล้วก็สะเก็ดเงินมา ยี่สิบห้า ปี แล้วก็คุณแม่ซึ่งอายุเยอะแล้ว แปดสิบห้า แล้วท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเข่า เกี่ยวกับกระดูก เป็นเหมือนกับหลายๆท่านนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นตรงนี้พอลองเอาไปใช้ในครอบครัวนะคะ แล้วก็น้องด้วยพิการสมอง เพราะฉะนั้นตรงนี้พอเราเริ่มลองมาใช้ครั้งแรกก็มีผู้แนะนำเป็นเพื่อนที่รู้จักกันแนะนำเข้ามาค่ะ แล้วก็สั่งไปห้าขวดลองมาใช้กระจายในครอบครัว มันมหัศจรรย์ตรงที่ว่าทำไมแค่ใช้ไปสิบห้าวันนะคะ สิ่งที่เราไม่เคยเจอในในร่างกายของเรามันตอบรับได้คือสายตาที่ว่ามีปัญหามาตลอดอะค่ะ มันก็ดีขึ้น แล้วก็ปัญหาเรื่องผิวหนังที่เป็นสะเก็ดเงินมา ยี่สิบห้า ปีเราทั้งทาทั้งหยดนะคะ ไอ้นั่นคือเป็นผลพลอยได้เพราะไม่ได้คิดว่ามันจะมารักษาได้ แต่ว่าความที่ว่าเราไม่มีอะไรจะจะใช้แล้วรักษาแต่ยาที่คลินิก ก็ตรงนี้ทำให้เอ่อผิวหนังแล้วก็สิ่งที่เป็นมามันหายมันก็ดีขึ้น ไม่ไม่ว่ามันหายขาดแต่มันดีขึ้นจนชนิดที่ว่าเราจับต้องได้แล้ว พอใช้ไปสักระยะหนึ่งมันก็เออ มันดีขึ้นจนชนิดว่ามันหายได้ ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์แล้วก็แม่ที่ว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ แม่ก็บอกว่าตอนนี้นะยืนได้ตัวตรงแล้ว แค่ไอหยดไปไม่กี่วันก็ทำให้หันมาสนใจเรื่องไอ ไอสินค้าตัวนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็นถั่วดาวอินคานะคะ แล้วก็มาศึกษาดูมันเป็นสิ่งที่ร่างกายเราสร้างไม่ได้ แต่ร่างกายเราต้องการ ซึ่งโดยทั่วไปปกติมันก็อยู่ในแกนสมองของทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าพอเราอายุมากขึ้น เราใช้ไปหมด พอเราใช้ไปหมดมันต้องทำงานคู่กับโอเมก้าหก ซึ่งมันเป็นส่วนที่ว่าเรารับมาเกินมาจากพวกไขมันมาจากพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ พอทำงานไม่ได้กู้พอทำงานไม่ได้ร่างกายเราก็เสื่อม อ๋อ มันก็เลยถึงจุดที่ว่ามันเป็นสิ่งที่ว่าเราสามารถเอามาทำตลาดได้ ก็มาเช็คดูแผนการตลาดนะคะ
ก็คือแรงบันดาลใจของพี่พัฒก็คือจากครอบครัว
ค่ะ แล้วก็เอ่อพอมาดูแผนการตลาดวันที่ว่าพี่เขาอะนะคะ เอ่อ ไอโทรมาเรื่องสินค้าตัวนี้นะคะป้าก็ไม่ได้สนใจเรื่องรายได้หรือเรื่องเรื่องแผนการตลาดอะไรตรงนี้ แต่รู้ว่ามันเป็นสินค้าที่ว่าเขามีสมาชิกสมัครสมาชิก ก็เริ่มไปศึกษา ศึกษาไปก็เริ่มลงมือทำตั้งแต่วันที่เราคิดว่าไอ้ตัวนี้สามารถที่จะทำตลาดได้ค่ะ พอมาดูเรื่องแผนการตลาดของตัวนี้นะคะทำไมสินค้าแค่ชิ้นเดียวราคารากหญ้าสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แต่สร้างรายได้กับคนที่ว่าเขาทำมารุ่นก่อนเมื่อสามเดือนก่อนนะคะเขามีรายได้หลักแสนหลักล้านกันแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ พัดก็เป็นคนที่ชอบพิสูจน์อะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็รู้ว่ามันเป็นลักษณะ เอ็ม แอล เอ็ม ก็เหมือนกับว่า เป็นเครือข่าย ซึ่งทุกคนก็ไม่ชอบตรงนี้ แต่ว่าพอเข้ามาศึกษาลึกๆนะคะ ซึ่งพัดก็ทิ้งวงการนี้มาก็น่าจะประมาณสักสิบ สิบกว่าปีแล้วแหละค่ะ แต่ว่าพอมาเจอสินค้าตัวนี้รู้ว่ามันเป็นแผนการตลาดแบบไบนารี่หนึ่งแตกสองก็เริ่มมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เริ่มลงมือทำนะคะ เชื่อไหมว่าแค่เวลาสามเดือนครึ่งอะค่ะ ตั้งแต่เริ่มใช้สินค้าแล้วก็เริ่มมาทำธุรกิจตัวนี้ ทำตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ไม่มีสักวันที่พัดหยุด ไม่มีสักวันที่ว่าไม่รักถั่วดาวอินคา นอกจากสุขภาพพัดในครอบครัว เพื่อนฝูง พ่อแม่และก็คนรอบข้างดีแล้วนะคะ มันสามารถสร้างรายได้ให้กับพัดนะคะ ณ วันนี้ตอบได้เลยว่า สามเดือนครึ่ง รายได้อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะคะ และก็ไม่ใช่เฉพาะพัด พัดคนเดียวนะคะ ทีมงานทุกคนที่พัดต้องขอบคุณนะคะ เพราะว่าเขาก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเขาเองกับครอบครัวของเขา และก็ทำให้ครอบครัวของเขาและก็สุขภาพดีขึ้น ซึ่งตอนนี้วันนี้นะคะ เอ่อ เราใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ไม่ต้องตัดสินใจนาน ท่านสามารถที่จะติดต่อผู้แนะนำท่านได้โดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าพัดพิสูจน์มาแล้ว สามเดือนครึ่ง สามารถที่จะสร้างรายได้กระเป๋าที่สองให้เราอย่างมั่นคงได้นะคะ